โอ้ยหลังจากที่เล่นกับทีมต่างชาติมาทั้งวันแม่งไม่ชนะเลย เออมีคนไทยบ้างค่อยอุ่นใจหน่อย
แหลกว่ะ ลงไหนครับพี่ ลงไหน
โหสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แบกผมด้วยนะ
ได้ยินไหมพี่ <laughs>
ผมตัวหนักนะ
เพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นเองพี่
อ๋อ เพิ่งกลับมาจากทำงานใช่ไหม
โอ้อะอะไรนะพี่
เพิ่งกลับมาเล่นนี่คือเพิ่งกลับมาจากทำงานใช่ไหม เฮ
ไม่ใช่เพิ่งกลับมาเล่นเกม
้
PUBG อะพี่
อ๋อครับครับ ผมตลกตลกเลยนะ
ปกติ แต่ก่อนก็เล่นแต่ PUBG อะ
อืม
แล้วก็หลังๆมาไปเล่น ROV
เออเออผมก็เบื่อ ROV แล้วเนี่ย แต่ช่วงนี้ผับมันปิดนะเลยไม่เกี่ยวกันใช่ปะ อืมตลก
เออเนี่ยผมเพิ่งมาเจอคนอารมณ์ดีเนี่ยโอ้โหเล่นตาเมื่อกี้แม่งปั่นชิบหาย
อืม เออ
กวนตีนชิบหาย
แต่ผมเจอผู้หญิงไม่ได้นะผมวิ่งใส่เลยผมบอกเลย
เจอบางคน
วิ่งแบบเออวิ่งแย่งปืนแย่งปืนอะไรเงี้ยเออ
เอาเรื่องแล้วพี่
เออผมเดี๋ยวผมก็ตายแล้ว
คำพูดคำจาวันนี้ม้อยเก่งน่าดูเลยพี่
โอ้โห สุดยอด มอเก่งแต่หน้าตาไม่ให้แม่งก็เท่านั้น
ใช่ นี่พี่ผมว่าบางคนน่ะหน้าตาไม่ให้เขาก็มอได้
ผู้หญิงไม่เลือกหรือเปล่า แต่ช่วงนี้
เฮ้ยไม่หรอกพี่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นบางคนก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกพี่
ช่วงนี้ ช่วงนี้ผู้ชายมันขาดจริงๆนะ
ชิบหายแล้ว
เออ มันมีใครลงบ้างเนี่ย นอกจากตีเราเนี่ย
ไม่มี ไม่เห็นนะพี่
แสดงว่าแถวนี้ของไม่ค่อยดี
เออพี่เจอสไนถ้าพี่ไม่เล่นบอกเลยพี่
มีไอเนี่ยอะไรวะดาคูนอฟอ่ะไอ VSS อ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมเล่นสไนนัดเดียวพี่
บอท
กูวิ่งวนหามะเขือพวงอะไรเนี่ยอยู่ที่เดิม
ไอ้ หาได้เอาไปขายมะเขือพวงช่วงนี้ตังหายากอยู่ ใครวะใครวิ่งวะ
พี่อยู่แถวไหนครับเนี่ย
ผม หมายถึงบ้านเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ผมอยู่กรุงเทพ
อ๋อ ไม่ได้ไปม็อบกับเขาพี่
ก็ โอ้ พูดยากนะ ทำงาน
ยังไง
<laughs> อยากไป อยากไปไหนก็ไม่ได้ไป
อืม
กะว่าจะไปหาข้าวม็อบกินฟรีนะไม่งแบบช่วงนี้แบบกลัวโควิดเนี่ย
อย่างว่าพี่ทำงาน อ่าได้แล้วสไนด์
แต่โควิดน่ากลัวจริงๆนะ
อืม
อันนี้เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
พี่ดูรัฐบาลหัวแตกขนาดนี้ ผมเป็นคนศรีเกษครับ
หลายที่เหรอ คนที่ไหนนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ยิน
คน ศรีสะเกษครับศรีสะเกษ
อ๋อศรีสะเกษอ๋อข้าวอร่อยศรีสะเกษ
ใช่
แต่ก่อนเพื่อนผมเยอะ
สนใจว่าเอาไปสีกินสักกระสอบไหมพี่
นี่ขายกันแล้วเหรอ
นี่เป็นยุงอ่ะ ปีนี้ก็ทำนาแถวบ้านผมอะ
อ๋อเออ
โอ้ยอ้วน บอดวิ่งตัวหนึ่ง รู้บอดรู้คนนะ น่าจะเป็นบอด
ขนาดผมเดินยังติดกำแพงอยู่เลย
มันไม่มีใครเล่นเก่งหรอกพี่ก็
ใช่มัน
งูปลาปลาเหมือนกันนะผมอ่ะ
ใช่มันระดับเทพก็คงไม่ไหวนะ
โอ้ยระดับเทพเขาไม่อยู่แบบนี้กันหรอกพี่เขาไปนู่น
เออระดับ
วงเอกกันหมดแล้ว
เขาไปติดเอดเหรอ
แต่ก่อน ไม่ไม่พี่หมายถึงแรงแรงแรง
อ๋อแรงแรง
แต่ก่อนผมปีนกับเพื่อนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง รีซีซั่นอาทิตย์หนึ่ง
อืม
รีซีซั่นก็ขึ้นเอกเลย
อืม ผมปีนไม่ถึงชั่วโมงเอง
รหัสนั้นบินไปแล้ว โอ้โห
เอาจริงผมปีนเข้าบ้านผมอ่ะไม่ถึงชั่วโมงเอง เออขำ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 
ผมนึกว่าจะขิงแบบรุนแรงอะ
เออ ขำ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 อย่าไปเครียด
เขาบอกคนล้มห้ามซ้ำใช่ไหมพี่นี่ยิงเลยใช่ไหม
ผมเหยียบ ผม
คนเขาบอก
ไม่ซ้ำผมเหยียบเลย
คนล้มห้ามข้าม เราบอกคนล้มห้ามข้ามนี่กระโดดเหยียบเลย
อ๋อ เออเหยียบเลยเหยียบแม่งเลยบอกมองไม่เห็น ถ้าแบบเอาเวลา
เออ M4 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 มันหายากไงวะ
เล่น ถ้าแบบเอาเวลาเล่น PUBG ไปนอนแม่งสุขภาพคงจะดีกว่านี้
อะไรนะพี่
Let's go.
แต่แม่งห้ามไม่ได้อะแบบ เออเหมือนนิ้วอะแม่ง อยู่ไม่เป็นสุข
อยู่ดีก็จิ้มไปเลยไหม
เออ
ว่างๆว่างๆก็จิ้มแม่ง
มันพูดยากนะ
ว่างๆมันเคยเล่นพี่มันเคยเล่นมันก็เล่น
อืม ผู้หญิงอะไม่ค่อยเข้าใจหรอก
ทำไมว่างั้นพี่
ผู้หญิงเขารักสวยรักงามเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ใน PUBG ก็เยอะนะ ผมเล่นเล่นตามเมื่อกี้ผมยังโดนผู้หญิงด่าเลย
เยอะพี่เยอะ เล่นเยอะพี่แล้วผู้หญิงเล่นเล่นเก่งๆอะ
ผมไปนอนอยู่กับอีกตี้หนึ่งอะนอนอยู่ข้างหน้ามันอะแทนที่จะยิงมันอะ ไม่ได้ยิง <laughs> ลืม เฮ้ย ฝั่งนู้นนี่ว่า
อันนี้สุดน้องบอด พี่ พี่เบอร์อะไรเนี่ย
ผมเบอร์
เบอร์สองว่ะ
แล้วเบอร์สองเบอร์สอง
อ๋อ
อ๋อ เบอร์สามไปนู่นแล้วนี่ว่า
เนี่ยผมก็มาเนี่ย เบอร์สามครับเจอ M4 มั้งให้หน่อยได้ไหมอะ
เบอร์หนึ่งไปเปล่าเบอร์หนึ่ง
Marked a location.
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งผมทิ้งรถไว้ให้นะเดี๋ยวผมเดินไป
ไม่น่ามันวิ่งไปไม่ฟาร์มของเลยนี่หว่าเบอร์สาม
ไม่ฟาร์มเลยเหรอ
อืม
เขาน่าจะถนัดแบบเขาอาจจะเป็นนักมวยอะไรเงี้ยเออ
เนี่ยเฟียกิฟตรงนี้เนี่ยเอาไป
I got supplies.
อืม ผมไม่รู้ว่าแม่งแต่งปืนยังไงผมยังไม่รู้เลย
ถ้าเป็น AR นะพี่นิ่งๆถ้าลูกเขียวก็ คอมเพลนกิฟตรง
โอ้
หลักๆก็จะประมาณเนี่ย กิฟตรงกิฟสามเหลี่ยมพี่กิฟแดง
อืมผมมีกิฟแดงอะ
แล้วก็คอมเพลน
กิฟแดงกับกิฟตรงอะไรเดียวกันอะ
แต่ถ้าไอ้ เนี่ยถ้า กิฟตรงดีกว่าพี่มันกันดีดกันสายออกอ่ะ
อ๋อ
มันกันสายออกข้าง แต่พูดไปมันแล้วแต่คนถนัดพี่เจอไหนก็เอานั้นนะก่อน
ใช่
แต่ที่เขาเล่นกันสุดๆก็เนี่ยแหละกิฟตรงนี่แหละกิฟตรงกิฟแดงเนี่ย
แต่สไนด์ผมชอบเล่นไอ้นี่นะ
ห่วยหามึงกู
ไอ้อะไรวะ SLR
สไนเคาะ
อืม
ผมชอบสไนนัดเดียวมากกว่า นัดเดียวมันดู
มันไม่เปลืองไง
ปั้งไงเนี่ยมันไม่ต้องย้ำ มันไม่ต้องย้ำหลายรอบอะพี่ ถ้าเปิดคอนอกครั้งเดียวได้ มันดีอ่ะ
แสดงว่าผมนี่แม่งหัวโบราณมาก
ถ้าเอา แต่สไนเคาะมันก็ดีพี่ถ้าเราคมพอ
ใช่แต่ผมไม่คมเลย
ต้องซื้อมีดโกนมาไว้แล้วพี่
เอ้ยอะ
จะได้คม
บาทบาทอันนี้บาท
หรือไม่ก็เอาหินมารับ
โอ้โหสุดยอด
เอาหินมารับ
เออเดี๋ยววันนี้มันกระตุกปะเซิร์ฟมันหน่วงหน่วงปะ ไม่รู้ผมมีความรู้สึกคิดไปเองหรือว่าไงไม่รู้
ไม่นะพี่ ผมปกตินะ
ตา ตามเบอร์สามไม่ทันเลย
เอา เอาคูณสามไหมพี่
มีแล้ว
เอาคูณสามป่ะ
<laughs> มีแล้วมีแล้ว ไอ้ยา มันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลโอ้โหแล้วไปเจ
ตามแบบนั้น
อ bootcamp ด้วย อื้อหือ คิดว่าจะเข้าบูตแคมป์ได้ไหมเนี่ย
ได้
ขอแค่เข้าวงไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ข้างหน้านี่วะ
ใกล้ๆฝั่งเนี้ย ยังไม่ข้ามน้ำ
กำลังคิดอยู่ว่าจะข้ามฮันแน่ แม่งอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าผมอะ
Enemies ahead!
ไกลๆ
มีบน
Marked a
ผม
เขาอีกปะ
location.
มาปิด
อ๋อไม่ใช่
มาปิด ผมมาติดหินเมื่อกี้
เบอร์3ไปแล้ว
ไปก่อนก็ดีนะ
ผมว่างั้นแหละ วงบีบแล้วด้วย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามหลังไป แต่ไม่งั้นก็เป็นกองอยู่แถวเนี้ย
มันยังอยู่ใช่ปะ
มันน่าจะไปฝั่งโน้นแล้วพี่
Marked a location.
ยังไงวะ
ข้ามน้ำแล้วนะพี่ผมอะ
เบอร์หนึ่งไปดีกว่าเบอร์หนึ่ง ผมไปเล่น Call of Duty มาอยู่พักหนึ่ง โคตรเหนื่อย
เป็นไง
มันไม่รู้ดิแม่ง
เล่นอะไร
perk อุ๊ยเรียบร้อย ผมว่าแล้ว <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
มันดันข้างบน
กะแล้วแม่ง โอ้โหแล้วขึ้นยากด้วย
ผมต้องว่ายไปอีกฝั่ง
Marked a location.
เฮ้ย เบอร์หนึ่งปั๊มยาก่อนดีกว่า เรียบร้อย
Enemies ahead!
ไอตัวนั้นแหละที่แม่งเปิดอะ นี่เหลือเบอร์3กับเบอร์4แน่นอนจริง ไปแล้วเบอร์3ไปเรื่อยเลย มาแล้วมาแล้ว
Marked a location.
อีก15คนเอง
ปืนดีๆยังไม่มีใช้พี่
QBZ ผมไม่ค่อยชอบนะแม่งยิงแล้วแม่งอารมณ์เหมือนไอ้ M16 เลย แต่มันแรงไม่ใช่เหรอ
มันก็แรงนะพี่แต่ระยะไกลๆมันไม่ได้มันสาย
มันสู้ M4 ไม่ได้เลย โอ้แต่ระยะไกลๆแม่งก็ต้องสไนอยู่แล้วแหละ
แล้วมันก็เจอแต่ QBZ ด้วยนะ ข้างหลังกูหมดยังวะเนี่ย
ผมว่าข้างหลังแม่งตามมาเยอะ แต่ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าน่าจะมา หนัก นั่นไง แม่งเข้าวงกันมาแล้ว กระเป๋า3แม่ง
โอ้ M4 กูยังไม่มีเลย
น้อยมากเลย เบอร์3 รอกลางวงเลยมั้งเนี่ย
ยิงใครวะเมื่อกี้
โห เรียบร้อย
ใช่ไหมโดนละ
<laughs> ภาษาวิ่งไปกลางวงเลยแน่นอนจริง
มันไม่มีพื้นที่เล่นนะพี่
อ๋อ M24 ด้วยนะ M24 นี่สกินนิดเดียวก็ร่วงแล้ว
ต้องหามุมเล่นนะไม่รู้มุมจะบีบไปทางไหน
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ลงไปหน้า เหลือสองตัว ลองหมอบอีกสัก ดูข้างหน้าผม
แม่ง <laughs> โคตรสุ่มปาระเบิดเลย โอ้โห แน่นอน โอ้โห สุดว่ะขอคารวะ <laughs> แน่นอนจริง แน่นอนจริง
มันเล่นนานแล้วพี่โอ้ตั้งกี่ซีซั่นแล้วตั้งแต่ผมขึ้น
โอ้โห
เอกซีซั่นเท่าไหร่ซีซั่น 10เท่าไหร่นี่แหละ
ผมเล่นมาเดือนหนึ่งผมยังไม่เท่านี้เลย
เล่นมานาน
โอ้คารวะจริงท่าน
โอเคโอเคครับ พี่เล่นต่อนะพี่เดี๋ยวผมเชิญไป
เล่น เล่นเล่นเล่นครับเล่น